เปิดใจพระบิดา เดินหน้าฟ้องหมอปลา ผู้ว่าชัยภูมิ ใส่ร้ายขายอาหารผสมอุจจาระ พระบิดาเปิดเผยว่า เรื่องที่เตรียมจะแจ้งความเอาผิดหมอปลาและพวก รวมทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมินั้น เป็นเรื่องจริง หมอปลาจะถูกแจ้งข้อหาหมิ่นประมาท บุกรุกเคหสถาน หลังหมอปลาบุกเข้าไปโดยไม่ได้รับอนุญาต และยังไลฟ์สดพูดให้เสียหาย ส่วนผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ จะถูกแจ้งความในข้อหา บุกรุกเคหสถาน และทำเกินกว่าเหตุ และยังมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอีกที่จะแจ้ง เพราะจงใจใส่ร้ายทำให้เสียหาย เพราะมีการกล่าวหาว่ามีการนำขี้มาเป็นส่วนผสมในของกินที่ขาย ซึ่งของกินที่นำมาขายนั้นไม่ได้ผลิตเอง แต่รับจากที่อื่นมาขาย แล้วตระเวนส่งให้กับร้านค้า แต่ผลตรวจที่ทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขตรวจออกมาว่ามีขี้ผสมอยู่นั้น เป็นเพราะเจ้าหน้าที่จงใจใส่ร้ายนำของกินที่หมดอายุแล้วไปตรวจ ไม่ยอมนำของที่ไม่เสียไปตรวจ จนตอนนี้ได้รับผลกระทบทำให้ขายของไม่ได้ ไม่มีใครซื้อ จนของที่เหลืออยู่เน่าเสีย แต่ยังมีลูกค้าที่เคยซื้อไปถามหาของอยู่ แต่ไม่มีของให้